สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาชมเจ้า M6040 ครับ ยกล่องเพื่อไว้ปลูกมันครับ นี่แหละครับ คือการยกล่องเพื่อไว้ปลูกมันครับ ก็ถือว่าได้ตรงมากครับ ยกล่องก็ถือว่าฝีมือมากครับ นี่แหละครับ คือเทคนิคการยกล่องครับ ดูครับ ด้านหลังก็ใส่ปุ๋ยไปด้วยครับ แล้วก็ยกล่องตามครับ ถังละเกือบ1กระสอบครับ ปุ๋ยด้านหลังครับ นี่แหละครับ วันนี้มาหลายคนครับ ก็เสียบมันไปด้วยครับ ก็ยกล่องตามไปด้วยครับ เจ้า M6040 นี่เป็นรถขนาด4สูบครับ 60 แรงม้าครับ ก็เสียหนึ่งก็นำทีมเองครับวันนี้ ทำงานตัวเองก็ทำแต่เช้างี้นะครับ ถึงจะได้งานเยอะครับวันนี้ ก็ถือว่าได้ดีกว่าอ้อยอยู่นะครับ ปลูกอ้อยนี่จะไม่ค่อยงามครับแถวนี้ แต่ว่าปลูกมันนี่ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ อีกสักครู่เดี๋ยวผมก็ไปสาธิตการปลูกมันให้ดูครับ สาธิตการปลูกมันให้ดูครับ ให้ FC ทุกท่านได้ดูครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็ดูวิธียกล่องไปก่อนครับ อีกสักครู่เดี๋ยว ผมจะไปถ่ายคลิป สาธิตการปลูกมันให้ดูครับ นี่แหละครับ อาจจะเป็นผันใบ24ครับ ผันยกล่องนะครับ นี่แหละครับ ก็ตันอยู่ที่ประมาณมันก็อยู่ที่ประมาณตันละ 2,000 2,500 2,600 นี่แหละครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ แต่ถ้าเป็นอ้อยก็อยู่ที่ประมาณตันละ พันนิดๆนี่แหละครับ ถือว่าใช้ฝีมือพอสมควรครับ ถึงจะล็อกยกล่องได้ตรงครับ นี่แหละครับ ด้านหน้าเบาก็ ใช้กระสอบปุ๋ยถ่วงหน้าครับ ล้อหน้าถึงจะไม่ลอยครับ นี่แหละครับเสียหนึ่ง มีงานทั้งปีครับ ก็ลึกพอสมควรครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 40 เซนถึง 50 เซนได้มั้งครับ นี่แหละครับ ชาวเกษตรกรก็ มีงานทั้งปีครับ ไม่ได้พักผ่อนครับ ปลูกอ้อยแล้วก็ หว่านข้าวต่อแล้วก็ ปลูกมันไปต่อเลยครับ ก็มีงานทั้งปีครับเสี่ยหนึ่ง ก็ขอฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ